ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนในวันที่ สามร้อยยี่สิบแปด ครับ พื้นที่แนวหน้าการสู้รบในภาคตะวันออกของยูเครนยังคงตกเป็นเป้าหมายการโจมตีอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีอาคารที่พักอาศัยในเมืองดนีโปรเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สี่สิบสี่ คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายในซากอาคารที่พักอาศัยความสูง เก้า ชั้นในเมืองดนีโปรของยูเครน หลังจากอาคารแห่งนี้ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีจนทำให้อาคารบางส่วนหายไปทั้งแถบนะครับ เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบสี่ คน ในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย สาม คน และมีผู้สูญหายอีก ยี่สิบ คน ถือเป็นหนึ่งในการโจมตีจากฝั่งรัสเซียที่สร้างความเสียหายมากที่สุด ขณะที่โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียอ้างว่ากองทัพรัสเซียไม่ได้เป็นฝ่ายที่โจมตีอาคารที่พักอาศัยของพลเรือน รวมถึงระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในยูเครน
Российские вооруженные силы не наносят ударов по жилым домам или по объектам социальной инфраструктуры. Удары наносятся по военным целям, очевидным или замаскированным. Вы сами видели заключение некоторых представителей украинской стороны, где говорилось о том, что, собственно, вот эта вот трагедия стала следствием того, стала следствием действия контрракет и противовоздушной обороны.
Має відбутись чергове засідання.
ด้านโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครนออกแถลงการณ์ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นอาชญากรรมสงคราม และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ชาติตะวันตกเร่งเดินหน้าเรื่องการส่งอาวุธให้ยูเครนอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพขึ้น เนื่องจากเหตุโจมตีในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการมีอาวุธอย่างชัดเจน
Те, що сталося у Дніпрі, те, що Росія готує нову спробу перехопити ініціативу у війні, те, що характер бойових дій на фронті потребує нових рішень в оборонному постачанні, все це тільки підкреслює, як важливо координувати наші зусилля усіх учасників коаліції захисту України і свободи і пришвидшувати ухвалення рішень.
ขณะที่เลขาธิการสภาความมั่นคงของยูเครนคาดว่ารัสเซียเตรียมจะเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในเดือนมีนาคมนี้ในวาระครบรอบหนึ่งปีที่รัสเซียใช้กำลังบุกยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ ท่ามกลางการต่อสู้อย่างหนักในแนวรบฝั่งตะวันออกของยูเครนวันนี้เซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียได้เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในยูเครนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเปิดเผยแผนปฏิรูปกองทัพ ครั้งใหญ่ในปี
Отделения Российской Федерации, которые будут проводиться в течение
สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพัน ยี่สิบหก
две тысячи двадцать третьего —
เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพเรือ
двадцать шестого годов,
กองทัพอากาศ
потребует создать два новых межвидовых стратегических территориальных объединений министра обороны.
และกองกำลังนิวเคลียร์ของประเทศด้วย ครับ โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียก็ระบุนะครับว่าการปรับเปลี่ยนภายในกองทัพครั้งใหญ่เป็นผลมาจากการสร้างสงครามตัวแทนในยูเครนโดยฝีมือของบรรดาชาติตะวันตกตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมาแม้ว่ารัสเซียยังคงเดินหน้าโจมตีชาติตะวันตกเกี่ยวกับการสนับสนุนยูเครนในด้านการทหารแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ของการเจรจาต่อรองระหว่างผู้แทนรัสเซียกับผู้แทนสหรัฐทิ้งไปครับดมิทรี เพสคอฟ ระบุว่าการหารือครั้งที่สองระหว่างเซอร์เกย์ นาริชคิน ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองรัสเซียกับวิลเลียมเบิร์นส์ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ หลังจากหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของทั้งสองประเทศเคยพบกันมาแล้ว ที่กรุงอังการาของตุรกีเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ สงครามรัสเซียยูเครนยังกลายเป็นประเด็นหลักในที่ประชุม World Economic Forum สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองดาวอสของสวิตเซอร์แลนด์ด้วย หลังจากสงครามส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ วาระหลักในการประชุมครั้งนี้ก็คือการส่งรถถังให้ยูเครนใช้สู้ศึกรัสเซียในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบทางภาคตะวันออกของยูเครน หลังจากผู้นำยูเครนพยายามร้องขอชาติตะวันตกมาโดยตลอดครับ
And a very cordial welcome to the annual meeting.